ท้ายกันในวันนี้ครับกับกิจกรรมของชาวไทยทรงดำครับที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทอง พร้อมใจกันมาตกแต่งปราสาทรวงข้าวตามประเพณีสู่ขวัญข้าวครับ ที่บริเวณลานกิจกรรมองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนางพีรการทองเชื้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลพร้อมด้วยชาวบ้านตำบลวังพิกุลส่วนใหญ่เป็นชาวไทยทรงดำร่วมกันคัดแยกตัดแต่งต้นข้าวให้เหลือเพียงรวงข้าวก่อนจะมัดตกแต่งตามโครงปราสาทที่ทำจากไม้ไผ่ให้เกิดความสวยงามเป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีสู่ขวัญข้าวของชาวไทยทรงดำตำบลวังพิกุลจะจัดขึ้นในงานประเพณีสู่ขวัญข้าวและงานชาวไทยทรงดำจัดขึ้นระหว่างวันที่1ถึง2มีนาคมศกนี้โดยในวันที่1มีนาคมจะเป็นงานประเพณีสู่ขวัญข้าวและวันที่2มีนาคมครับก็จะเป็นงานจัดงานไทยทรงดำนั่นเอง
โดยกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นชาวไทยทรงดำนะคะ ในตำบลวังพิกุลก็ได้เล่าว่า ประเพณีสู่ขวัญข้าวเป็นประเพณีที่สำคัญของชุมชน ส่วนใหญ่ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ มีพื้นเพเป็นชาวไทยทรงดำแล้วก็ชาวอีสานที่ย้ายถิ่นเข้ามาทำมาหากินในพื้นที่ตำบลวังพิกุล ปัจจุบันมีถึง 15 หมู่บ้านด้วยกัน จึงมีมติที่จะสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าว เนื่องจากปัจจุบันไม่มีการขอขมาพระแม่โพธิ์ศพหลังเก็บเกี่ยวข้าวมาเหมือนในอดีต ปัจจุบันได้ใช้รถเกี่ยวข้าวแล้วก็นำไปเผานาทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะลืมที่จะขอขมาพระแม่โพธิ์ศพตามความศรัทธาของคนไทยที่มีมาอย่างยาวนาน โดยเชื่อกันว่าเมื่อทำแล้วจะเกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ